สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ขึ้นลงบันไดเลื่อนมาหากันหน่อยนะครับผมก็ มากับ ฉากหลังแบบใหม่เสื้อตัวใหม่ แล้วก็ลำโพงใหม่นะฮะนี่ Momax 1-Vibe Go นะฮะลำโพงพกพา ไซส์เล็ก แต่ว่าประสิทธิภาพไม่ธรรมดากันอีกแล้วนะครับผมปีนี้ลำโพงไซส์เล็กเข้ามาหลายรุ่นเลยนะฮะก็ตัวนี้มีดียังไงก็เดี๋ยวเรามาชมreview กันในคลิปนี้ครับผมไปกันเลย ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าสิ่งที่ทำให้ลำโพงตัวนี้มีความโดดเด่นไม่เหมือนใครนะผมก็คือแม่เหล็กที่อยู่ ด้านใต้ลำโพงตรงนี้นะครับผมเอาไว้สำหรับใช้แปะโทรศัพท์ได้นะฮะแบบนี้นะฮะสำหรับ โทรศัพท์ของใครที่มีMagSafe ด้านหลังนะฮะแล้วก็หรือว่าถ้าไม่มี MagSafe ก็ใช้เคสที่มีแม่เหล็กแผ่นแปะแบบนี้นะผมก็เอามาใช้งานร่วมกันได้แบบง่ายได้นะครับผมแค่เราเอามาติดอย่างนี้ลำโพงก็ยึดติดกับโทรศัพท์อย่างแนบแน่นกันแล้วนะผมก็จับอันนี้ก็ไม่ร่วงนะครับมีประโยชน์ยังไงนะผมก็หลักๆเลยก็คือเราสามารถใช้เปิดฟังเพลงได้ด้วยแล้วก็ใช้เป็น stand ให้ลำโพงได้ด้วยนะครับผมก็ เอาไว้ดูซีรีส์ดู YouTube ระหว่างกินข้าววันนี้ก็สามารถทำได้แบบสะดวกง่ายได้เลยทีเดียว เท่านั้นไม่พอนะครับผมนอกจากติดโทรศัพท์แล้วยังเอาไปติดตู้เย็นได้อีกด้วยนะครับผมก็ถ้าเราทำกับข้าวในครัวยืนล้างจานอยู่อยากมีเพลงเพราะๆไว้ฟังนะผมเราก็แปะเอาไว้ฟังได้เช่นกันนะฮะโอเค นอกจากเรื่องแม่เหล็กแล้วนะผมก็สิ่งที่เขามีมาให้สำหรับลำโพง Momax ตัวนี้นะผมก็ เอามาเริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกของเขากันก่อนนะครับผมไซส์เขาเรียกว่า หยิบจับถนัดมือเลยทีเดียวนะผมก็ อยู่ในกำมือได้แบบ แอบมิดนะครับผม <laughs> โอเคครับแล้วก็ปุ่มกดของเขานะครับมีแค่ปุ่มเดียวเท่านั้นนะครับอยู่ ด้านล่างนะครับผมเป็นตรงกลางตรงนี้เลย ฟีเจอร์การใช้งานของปุ่มตรงนี้ก็มีจะเป็นการกดค้างแล้วก็ กด 1 2 3 ครั้งก็แต่ละแบบก็จะมีฟังก์ชันที่แตกต่างกันนะผมอย่างการกดค้างนะครับก็จะเป็นการเปิดปิดเครื่องนั่นเองสำหรับการกด 1 ครั้งก็จะเป็นการ play pause วางสายรับสาย พอพูดถึงวางสายรับสายแล้วตัวนี้ก็มีไมโครโฟนมาให้ในตัวอีกด้วยนะผมใช้เป็นโหมด speakerphone ใช้คุยโทรศัพท์ใช้ประชุมวิดีโอคอลกันได้นะครับ แล้วก็ถ้าเรากด 2 ทีนะผมก็จะเป็นการ Link True Wireless Stereo Mode นะผมหรือว่าเชื่อมต่อ 2 ตัวเป็น Stereo นั่นเองถ้าเรามีลำโพง Momax 1-Vibe Go 2 ตัวนะผมแบบนี้นี่เรามีอีกตัวหนึ่งมาโชว์นะครับอันนี้เป็นสี Sandstone ส่วนอันนี้เป็นสีดำนะผมก็ ในเว็บตอนนี้ของเราจะมีเป็นสีนี้ก่อนนะผมก็อีกตัวก็ส่งมาให้เราทดสอบดูเหมือนกันนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราติดตามรายละเอียดการจำหน่ายกันอีกทีนะครับก็ง่ายๆเลยถ้าเราเปิดเครื่องทั้ง2ตัวแล้วนะครับผมเรากดค้าง ที่ลำโพงตัวใดตัวหนึ่งมันก็จะซิงก์กันอัตโนมัติเรียกว่าเป็นการเชื่อมต่อที่ไวมากๆและสะดวกมากๆเลยทีเดียวสุดท้ายนะครับกด3ครั้งนะกด3ครั้งก็คือการตัด bluetooth นั่นเองนะผมถ้าโทรศัพท์เชื่อมต่อ bluetooth อยู่เรากดปุ่มนี้3ครั้งตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ก็จะตัดการเชื่อมต่อทันทีแล้วก็จะเข้าสู่ pairing mode โดยอัตโนมัตินะฮะแล้วก็อีกหนึ่งจุดสำคัญนะฮะเมื่อเราเปิดลำโพงตัวนี้ขึ้นมามันก็จะเข้าสู่โหมด pairing ให้โดยอัตโนมัตินะผมแต่ว่าถ้าใครเคยเชื่อมต่อไว้แล้วนะฮะมันก็จะหาให้อัตโนมัติแล้วก็เชื่อมต่อกันได้อย่างรวดเร็วเลยทีเดียวนะฮะตัวนี้มาพร้อม bluetooth เวอร์ชัน 5.3 นะผมก็ถือว่าเป็นเวอร์ชันที่ค่อนข้างจะใหม่เลยทีเดียวนะฮะ กำลังขับของลำโพงตัวนี้อยู่ที่ 3 วัตต์นะฮะและน้ำหนักตัวของลำโพงนะครับก็จะเบามากๆนะฮะเมื่อเราเอาไปติดโทรศัพท์แบบนี้เราก็ไม่ได้รู้สึกว่าน้ำหนักมันเพิ่มขึ้นเยอะเลยนะครับก็ยังถือได้อย่างสบายๆนะฮะส่วนตัว driver ของลำโพงนะครับตัวนี้ให้มาขนาดอยู่ที่ 40 มิลลิเมตรนะฮะหรือว่าไซส์ก็พอๆกับหูฟัง full size เลยนะครับผมก็ ถือว่าเป็นไซส์ที่กำลังดีนะสำหรับลำโพงไซส์เล็กนะฮะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็จะมีในส่วนของมาตรฐานการกันน้ำตัวนี้ให้มาอยู่ในระดับ IPX6 นะครับก็สามารถทนแรงฉีดน้ำได้ดีเลยทีเดียวนะครับผมก็สำหรับใครที่ชอบลุยน้ำนะฮะตัวนี้บอกเลยว่าหายห่วงแน่นอนและสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของแบตเตอรี่นะฮะ Momax 1-Vibe Go นะครับสามารถใช้งานได้ยาวนานต่อเนื่องถึง 12 ชั่วโมงนะครับด้วย volume ที่เปิดเพียง 50% เท่านั้นก็สามารถใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับผมซึ่ง 50% นะก็ให้ volume ที่ค่อนข้างจะดังเลยทีเดียวนะฮะ ส่วนชั่วโมงการชาร์จนะครับตัวนี้ก็จะชาร์จเต็มได้ภายใน 3 ชั่วโมงนะครับผมผ่านช่อง USB-C ตรงนี้นะฮะก็จะอยู่ข้างๆลำโพงสำหรับใครที่อยากจะลองฟังเสียงลำโพงตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามี Sound Test ให้ฟังกันนะผมก็ไปรับชมรับฟังกันได้เลย
See him rocking in a cradle down a hall somewhere, and I am lost inside a dream. Maybe I am falling, maybe I am flying, but I know if I am crying, she's holding me. And then the sky broke up, and then the rain came down, and it washed away everything on the ground. Wash it away, wash it away, wash it away.
Baby's got that bottle filled with lightning and rain. He keeps calling out for someone, but she's riding on a train. Riding on the ghost train. Well, she keeps on riding. She's gonna keep on riding. Mama, keep on riding. Keep on riding. Some trains they leave in the morning.
เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับเสียงที่ได้ฟังไปของเจ้า Momax 1-Vibe Go ตัวนี้นะฮะเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนน่าจะถูกใจกันอย่างแน่นอนนะครับผมทั้งประสิทธิภาพที่เขาทำได้นะผมแล้วก็เรื่องคุณภาพเสียงที่ให้มาเรียกว่ากำลังดีเลยทีเดียวนะฮะสำหรับเสียงแหลมของเขานะผมทำได้ค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวนะครับผมเก็บรายละเอียดพวกเสียง hi-hat ฉับแฉได้อย่างครบถ้วนนะครับผมแต่ว่าเขาก็ทำการปัดขอบเก็บคมให้เป็นอย่างดีนะครับผมได้ยินเสียงแหลมได้อย่าง ไม่เสียดหูไม่บาดหูกันอย่างแน่นอนนะฮะเสียงกลางก็ให้ความชัดเจนในระดับกำลังดีเสียงร้องชัดเจนโอเคเลยนะฮะเสียงเบสตัวนี้ก็จะ เรียกว่าเน้น Impact หน่อยนะครับผมไม่ได้มีมวลที่ใหญ่มากเพราะว่าไซส์ลำโพงก็ค่อนข้างจะเล็กนะครับผมก็ ตัวนี้ตอบสนองความถี่อยู่ที่ 120 เฮิรตซ์ไปจนถึง 20 กิโลเฮิรตซ์นะครับก็ ความสามารถของตัวนี้นะผมก็เรียกว่าไม่ธรรมดาทีเดียวนะครับผมไซส์เล็กขนาดนี้แต่ว่าทำอะไรได้เยอะแยะมากมายแถมคุณภาพเสียงยังไม่ธรรมดาอีกด้วยนะฮะก็ใครที่สนใจเจ้า Momax 1-Vibe Go นะครับก็เข้ามาจัดกันได้ที่เว็บไซต์munkong gadget นะครับผมแล้วก็หน้าร้าน มั่นคงเฮียบายมั่นคงสยามพารากอนนะครับราคาค่าตัวอยู่ที่ 1,190 บาทเท่านั้นใครสนใจนะครับผมอยากจะจัดเจ้าตัวนี้นะผมก็เข้ามาช็อปกันได้ทุกๆช่องทางของมั่นคงเลยนะครับ วันนี้ผมหนึ่งมั่นคงขอตัวลาไปก่อนครั้งหน้าผมจะมารีวิวลำโพงตัวไหนนั้นติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ